เหวี่ยงวีน อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ขี้เบื่อ ขี้รำคาญ เข้าใจยากยาก พูดแค่นี้หลายคนก็คุ้นกันแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว เจ้านาย ครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูง กลุ่มคนที่มีอายุทั้งหลายใกล้ตัวเรา มีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามี พวกเขาอาจจะประสบกับภาวะวัยทองกันอยู่ก็ได้นะครับ ภาวะวัยทองคืออะไร เราไปหาคำตอบด้วยกันเลย ภาวะวัยทอง คือภาวะทางสุขภาพที่ผู้หญิงไม่อาจหลีกเลี่ยง และมักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุปลาย สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เนื่องจากช่วงวัยของสตรีที่มีรังไข่หยุดทำงาน ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สร้างจากรังไข่ลดลง ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในเกือบทุกระบบของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน ผิวหนังแห้ง บาง ผมแห้งและหลุดร่วงง่าย ช่องคลอดแห้งทำให้มีอาการอักเสบ คัน และติดเชื้อได้ง่าย นอนหลับยาก ตื่นเร็ว อารมณ์ผันผวน เช่น หงุดหงิดง่าย เครียด ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยาก แค่ได้ยินก็รู้สึกเครียดกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้เราจะมาบอกสามวิธีรับมือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กัน หนึ่ง ต้องรู้ทันว่าภาวะวัยทองเป็นจุดเปลี่ยนและโอกาสสำคัญ ร่างกายมนุษย์นั้นย่อมมีการเสื่อมสภาพเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ เช่นเดียวกับรังไข่ เมื่ออายุ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปี จะเข้าสู่ภาวะวัยทอง รังไข่จะหยุดทำงาน ประจำเดือนจะหมดลง การสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเอสโตรเจนก็เช่นกัน การขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายรวมถึงอารมณ์ด้วยเช่นกัน อย่างที่เราบอกไปข้างต้น เรามักจะมีอาการร้อนวูบวาบ สะบัดร้อนสะบัดหนาว นอนหลับก็ยาก อีกทั้งช่องคลอดยังแห้ง จึงไม่สามารถมีกิจกรรมทางเพศได้เหมือนเดิม แต่อาการเหล่านี้จะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้ตัวก่อน เราก็สามารถปรับพฤติกรรม และการรับมือกับภาวะดังกล่าวได้ เช่น การเปลี่ยนการแต่งตัวให้สบายขึ้น จะช่วยลดอาการหงุดหงิดจากอารมณ์ได้เช่นกัน สอง ต้องรู้ทันว่าอาการวัยทองรักษาได้ พอเข้าสู่วัยทอง สมองเราจะค่อยๆปรับตัวกับภาวะฮอร์โมนที่ลดลงอยู่แล้ว สำหรับบางคนที่สมองปรับตัวได้รวดเร็ว อาจจะมีอาการน้อย หรืออาจจะมีอาการเพียงระยะสั้นๆ แล้วก็หายเป็นปกติ แต่สำหรับคนที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน อาจมีอาการหนักและต้องใช้เวลารับมือนานขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวัน แนะนำว่าให้เข้ารับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์นะครับ เพราะอาการดังกล่าวสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ ด้วยการปรับพฤติกรรม รับฮอร์โมนรักษา หรือรับยาตามความเหมาะสม สาม ต้องรู้ทันว่า ภาวะวัยทองต้องระวังหลอดเลือดหัวใจและกระดูก แน่นอนว่าไม่ใช่แค่อารมณ์แปรปรวนและหงุดหงิดที่เกิดขึ้นจากร่างกายเท่านั้น ฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้นสำคัญต่อทั้งระบบหลอดเลือดหัวใจและกระดูก ช่วยควบคุมไขมันในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และมีส่วนสำคัญในการป้องกันการสลายของกระดูก ดังนั้นถ้าฮอร์โมนลดลงจะทำให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดเสื่อมลงเช่นกัน ผลกระทบนี้อาจรวมไปถึงปัญหากระดูกพรุนในอนาคตได้ เราจึงต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องอาหารการกิน คุมน้ำหนักตัว ออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะตามมาได้เช่นกัน ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับภาวะวัยทอง แต่เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเรารู้ทัน เราสามารถรับมือกับอาการและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากร่างกายและจิตใจของเราได้ และภาวะวัยทองนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและน่าตกใจอย่างที่หลายๆคนคิดกันนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย